สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Top 10 New จะมาจัดอันดับ 10 เมืองที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนประจำปี 2021 ครับ โดยใช้เกณฑ์ประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองและปริมณฑลครับ อันดับที่ 10 นะครับ สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์นะครับ มีประชากรอยู่ที่ 5,745,000 คนครับ มีพื้นที่เขตเมืองนะครับ 523 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 9 นะครับ เมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมาครับ มีประชากรอยู่ที่ 6,314,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองนะครับ 603 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 8 นะครับ เมืองสุราบายา ประเทศอินโดนีเซียครับ มีประชากรอยู่ที่ 6,499,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองนะครับ 911 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 7 นะครับ นั่นก็คือกรุงฮานอย ประเทศเวียดนามครับ มีประชากรอยู่ที่ 6,576,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองนะครับอยู่ที่ 319 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 6 นะครับ นั่นก็คือเมืองบันดุง ประเทศอินโดนีเซียครับ มีประชากรอยู่ที่ 765,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองนะครับอยู่ที่ 487 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 5 นะครับ นั่นก็คือกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ มีประชากรอยู่ที่ 8,285,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองนะครับอยู่ที่ 2,162 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 4 นะครับ นั่นก็คือนคร hochiminh city ประเทศเวียดนามครับ มีประชากรอยู่ที่ 13,312,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองนะครับอยู่ที่ 1,638 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 3 นะครับ นั่นก็คือกรุงเทพมหานครประเทศไทยครับ มีประชากรอยู่ที่ 17,066,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมือง 3,199 ตารางกิโลเมตรครับ อันดับที่ 2 ครับ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ มีประชากรอยู่ที่ 23,088,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองอยู่ที่ 1,873 ตารางกิโลเมตรครับ เราก็เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 นะครับ เมืองที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ นั่นก็คือกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียครับ มีประชากรอยู่ที่ 34,540,000 คนครับ มีพื้นที่ในเขตเมืองอยู่ที่ 3,540 ตารางกิโลเมตรครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ พบกันใหม่กับ Top 10 New ขอบคุณครับ